ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธรรมะสอนใจ ที่เราจะพาทุกท่านมาฟังเรื่องราวและข้อคิดที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเรา ให้ธรรมะค่อยๆซึมซับเข้าไปในใจ เหมือนน้ำฝนที่หยดลงบนดิน แล้วค่อยๆซึมลงไปสู่รากลึกของต้นไม้ ก่อนจะไปรับชม ขอเชิญทุกท่านร่วมแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวที่น่าสนใจไว้ในคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยประโยคธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ไม่เห็นโทษตนเอง แต่จับผิดผู้อื่นย่อมไม่เจริญ ประโยคสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความจริงอันลึกซึ้ง ที่ถ้าเราได้หยุดฟังและพิจารณา จะพบว่ามันสะท้อนชีวิตของเราและคนรอบตัวได้อย่างชัดเจน ลองนึกภาพ ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสุนัย สุนัยเป็นคนที่ดูภายนอกเหมือนปกติ ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ตื่นเช้าไปทำงาน เจอเพื่อนร่วมงาน เจอครอบครัว แต่สิ่งที่ติดตัวเขาอยู่เสมอคือ การมองหาข้อผิดพลาดของคนอื่น เขาชอบวิจารณ์ ชอบพูดถึงสิ่งที่คนอื่นทำไม่ดี แต่กลับไม่เคยส่องกระจกดูใจตัวเอง ว่าแท้จริงแล้ว เขาเองก็มีข้อบกพร่องมากมายไม่ต่างกัน ในที่ทำงาน เวลามีใครพลาดงานเพียงเล็กน้อย สุนัยจะพูดทันทีว่า ทำไมไม่รอบคอบ ทำไมไม่ใส่ใจ แต่เมื่อเขาเองพลาด เขาจะบอกว่า ก็แค่เรื่องเล็กๆไม่เป็นไรหรอก ในบ้าน เวลาคนในครอบครัวทำอะไรไม่ถูกใจ เขาจะรีบตำหนิ แต่ไม่เคยมองเลยว่า น้ำเสียงของเขาเองก็ทำร้ายใจคนฟังไม่น้อย นี่แหละครับ คือภาพสะท้อนที่เราพบได้ในชีวิตจริง หลายครั้งเราเองก็อาจเคยเป็นเหมือนสุนัย เรามักจะมองเห็นฝุ่นเล็กๆในตาของคนอื่น แต่ไม่เคยมองเห็นท่อนไม้ใหญ่ในตาของตนเอง เราเอาเวลาไปจ้องจับผิด มากกว่าจะใช้เวลามองใจตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คนที่ไม่รู้จักพิจารณาตนเอง ย่อมไม่เจริญ เพราะเขาจะยืนอยู่ที่เดิม เหมือนต้นไม้ที่ไม่เคยรดน้ำแต่มัวแต่ไปดูว่าต้นไม้อื่นโตอย่างไร สุนัยเองก็เป็นเช่นนั้น แม้เขาจะพยายามทำให้ตนเองดูดี ด้วยการชี้ข้อบกพร่องของคนอื่น แต่ลึกในใจ เขากลับไม่ได้มีความสุขจริง เขามักจะรู้สึกว่าคนรอบข้างไม่เข้าใจ ไม่ให้ความร่วมมือ ทั้งที่จริงแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนอื่น แต่อยู่ที่ใจของเขาเอง ลองถามตัวเรา เคยไหมที่เราเถียงกับใครบางคน เพราะเรารู้สึกว่าเขาผิดทั้งหมด แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรากลับเห็นว่าความผิดนั้นไม่ได้อยู่ที่เขาคนเดียว มันมีส่วนที่เกิดจากเราด้วย แต่เพราะเราหันหน้าหนีไม่กล้ายอมรับ ความผิดเล็กๆ จึงกลายเป็นกำแพงใหญ่ ที่กั้นใจเราออกจากกัน สุนัยค่อยๆ เริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว ยิ่งเขาจับผิดคนอื่นมากเท่าไหร่ คนรอบข้างก็ยิ่งห่างออกไปทีละน้อย เขาไม่เข้าใจว่าทำไม เพื่อนร่วมงานถึงไม่อยากปรึกษา ครอบครัวถึงไม่อยากพูดคุย แต่แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่เพราะคนอื่นไม่ดี แต่เพราะเขาไม่เคยเปิดใจกับตัวเอง ตรงนี้เองที่ธรรมะเข้ามาเตือนเรา การเห็นโทษของตนไม่ใช่การซ้ำเติมตัวเอง แต่คือการกล้ายอมรับความจริง เหมือนคนส่องกระจก เมื่อเห็นใบหน้ามีฝุ่นก็ล้างเสีย เมื่อเห็นผมยุ่งก็จัดให้เรียบ การเห็นไม่ได้ทำให้เราน่าอาย แต่กลับทำให้เรามีโอกาสแก้ไข ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไม่ยอมส่องกระจก ไม่ยอมเห็นข้อบกพร่องของตัวเอง เราก็จะปล่อยให้สิ่งสกปรกเกาะใจนานวันเข้า ยิ่งนานก็ยิ่งหมักหมม จนกลายเป็นนิสัยที่กัดกร่อนความสุขของเราไปทีละน้อย ชีวิตของสุนัยจึงเปรียบเหมือนกระจกที่ถูกฝ้าบัง เขามองเห็นคนอื่นแต่ไม่เห็นตัวเอง เขามองชัดเจนว่าคนอื่นผิดตรงไหน แต่กลับมองไม่เห็นเลยว่า หัวใจของเขากำลังมีฝุ่นจับอยู่เต็มไปหมด นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเรา ว่าความเจริญที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการชี้โทษผู้อื่น แต่เกิดจากการเห็นโทษตนเอง และใช้โอกาสนั้นเป็นทางเริ่มต้นของการพัฒนาใจ ดังนั้น ถ้าวันนี้เราฟังเรื่องราวของสุนัยแล้ว อยากชวนให้ลองกลับมาถามใจตนเองว่า เรามีจุดใดที่ควรปรับปรุง แต่เรามักหลบตาไม่อยากมองหรือไม่ ถ้าเรากล้าที่จะส่องกระจกใจอย่างซื่อสัตย์ เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การจับผิดคนอื่น แต่เกิดจากการชำระใจตนเอง ขอให้เรื่องราวนี้เป็นดั่งแสงไฟเล็กๆ ที่ส่องให้เราเห็นหนทางของความจริง และพาเราไปสู่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
สุนัยยังคงใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจในความคิดของตนเอง เขาเชื่อเสมอว่า สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาคิด คือความถูกต้อง ในใจของเขามีคำว่า ฉันถูก ดังก้องอยู่ตลอดเวลา และทุกครั้งที่ใครคิดต่าง เขาจะรีบโต้กลับทันที เมื่อมีการถกเถียงในที่ทำงาน สุนัยมักยกเหตุผลขึ้นมาปกป้องตัวเอง และใช้สายตาที่กดดันคนอื่นเหมือนบอกว่า เห็นไหมล่ะ ว่าฉันถูก แต่ในความเป็นจริง หลายครั้งสิ่งที่เขาพูด ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด หากแต่เพียงเศษเสี้ยวของความจริงที่ถูกบดบังด้วยอคติและความยึดมั่นในตนเอง นี่คือภาพลวงตาที่เกิดจากทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็นที่เราเชื่อมั่นว่าเป็นจริงที่สุด จนไม่เปิดโอกาสให้สิ่งอื่นเข้ามา มันไม่ต่างอะไรกับการมองโลกผ่านแว่นสี หากใส่แว่นสีแดง โลกทั้งใบก็ดูแดง หากใส่แว่นสีเขียว โลกก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว แต่แท้จริงแล้ว โลกไม่เคยเป็นเช่นนั้น โลกยังคงเป็นโลกเดิม เพียงแต่สายตาของเราถูกจำกัดด้วยแว่นที่ใส่ สุนัยเองก็ติดอยู่กับแว่นแห่งความเห็นถูกของเขา เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้น อาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เขามักจะพูดว่า ถ้าเป็นฉันจะไม่ทำอย่างนั้น แต่เขาไม่เคยรู้ว่า คนอื่นที่ตัดสินใจไป อาจมีเหตุผลที่เขาไม่เคยรับฟัง พระพุทธเจ้าสอนว่าการยึดมั่นในความเห็นของตนเอง เรียกว่า มานะทิฏฐิ เป็นรากแห่งกิเลสที่ทำให้ใจปิดกั้น ไม่รับฟัง ไม่เปิดกว้าง และที่สำคัญทำให้เราหลงคิดว่าตนเองสูงกว่าผู้อื่น ลองสังเกตดูเวลาที่เราคุยกับใคร แล้วเรารู้สึกว่าตนเองเหนือกว่า รู้สึกว่าคนอื่นไม่เข้าใจเท่าเรา ความรู้สึกนั้นทำให้ใจเราร้อนวูบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เพราะความจริงแล้วไม่ใช่เราเหนือกว่าเขา แต่เป็นอัตตาที่ครอบงำเรา สุนัยจึงค่อยๆเดินห่างจากความจริงทีละก้าว ทุกครั้งที่เขาปกป้องความถูกของตน เขากำลังสร้างกำแพงหนาๆระหว่างตนเองกับผู้อื่น เขาอาจจะชนะการโต้เถียง แต่เขากำลังแพ้ความสงบในใจ ลองมองให้ลึก ชีวิตเราทุกคนก็เคยเป็นเช่นนั้น หลายครั้งเราพูดเสียงดังเพื่อยืนยันความคิดของเรา แต่แท้จริงแล้ว ในใจลึกๆ เราไม่ได้มั่นใจเลย เราแค่ไม่อยากแพ้ ไม่อยากถูกมองว่าอ่อนแอ ภาพลวงตาที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ภาพมายาภายนอก แต่คือภาพที่ใจเราสร้างขึ้นเอง แล้วเราก็หลงเชื่อตามนั้น หลงเชื่อว่าฉันถูกที่สุด หลงเชื่อว่าฉันรู้ดีที่สุด ทั้งที่แท้จริงแล้ว ความจริงนั้นกว้างใหญ่กว่าที่ใจเราแบกรับได้ ในทางธรรม พระพุทธเจ้าจึงให้เราฝึกสติ เพื่อถอดแว่นสีออกจากตา เมื่อมีใครพูดต่าง เราจะได้ฟังด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่รีบปฏิเสธ ไม่รีบโต้กลับ เพียงแค่ฟังและพิจารณาด้วยสติ หากสุนัยจะรู้จักหยุดฟัง เขาอาจจะเห็นว่าสิ่งที่เขาคิดถูกก็จริง แต่สิ่งที่คนอื่นทำก็ไม่ได้ผิดเสียทั้งหมด หากเปิดใจเพียงนิดเดียว ความจริงที่แท้ก็จะเผยออกมา และกำแพงที่เขาสร้างขึ้นก็จะเริ่มสลาย เพราะในที่สุดแล้ว ความถูกต้องไม่ได้เป็นสมบัติของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนช่วยกันค้นหา และคนที่เจริญไม่ใช่คนที่ชนะการโต้เถียง แต่คือคนที่เอาชนะอัตตาในใจของตนเอง
เมื่อเวลาผ่านไป สุนัยเริ่มสัมผัสได้ถึงความเงียบที่แปลกประหลาดรอบตัว เพื่อนร่วมงานที่เคยเข้ามาปรึกษา เริ่มหายไปทีละคน ครอบครัวที่เคยนั่งพูดคุย ก็เริ่มลดบทสนทนาลงเรื่อยๆ เสียงหัวเราะที่เคยมีค่อยๆจางหายไป เหลือไว้เพียงความเงียบที่ก้องอยู่ในใจของเขา แต่สุนัยก็ยังไม่เข้าใจ เขายังเชื่อว่าตนเองคือผู้ชี้ทางถูกให้แก่คนอื่น เขาไม่เคยคิดว่าคำพูดที่ดูเหมือนจะช่วยเตือนนั้น แท้จริงแล้วคือมีดที่กรีดลงบนหัวใจคนฟังโดยไม่รู้ตัว เสียงสะท้อนจากใจที่ถูกปิดกั้นไม่ได้ดังออกมาเป็นคำพูด แต่มันแสดงออกผ่านสายตา ผ่านท่าที ผ่านความเงียบที่เต็มไปด้วยระยะห่าง คนรอบข้างไม่อยากพูด ไม่อยากเถียง ไม่อยากอธิบาย เพราะพวกเขารู้ว่า ต่อให้พูดไป สุนัยก็ไม่เคยรับฟังอยู่ดี นี่แหละครับคือความจริงที่น่าเศร้า เมื่อเราไม่เคยฟังใคร สุดท้ายแล้วก็จะไม่มีใครอยากฟังเรา เมื่อเราไม่เคยเปิดใจให้ใคร สุดท้ายแล้วประตูใจของคนอื่นก็จะปิดใส่เราด้วยเช่นกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าคำพูดนั้นมีอานุภาพมหาศาล สามารถสร้างสันติได้ และสามารถทำลายได้เช่นกัน เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไป หากหว่านด้วยความกรุณา ย่อมเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความสัมพันธ์อันงดงาม แต่หากหว่านด้วยความโกรธ ด้วยการจับผิด เมล็ดนั้นก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ที่มีหนามแหลมคอยทิ่มแทงใจคนอื่น สุนัยไม่เคยรู้เลยว่า เขากำลังปลูกต้นไม้ที่เต็มไปด้วยหนามในหัวใจคนรอบข้าง ทุกถ้อยคำที่ตำหนิ ทุกสายตาที่เพ่งโทษ กลายเป็นบาดแผลเล็กๆ ที่สะสมอยู่ในใจคนอื่น จนในที่สุด พวกเขาเลือกจะปิดประตูไม่ให้สุนัยเข้าไปอีก นี่คือเสียงสะท้อนจากความจริง ความจริงที่บอกว่า การพูดโดยไม่พิจารณา การจับผิดโดยไม่ใส่ใจหัวใจผู้อื่น คือการตัดสะพานแห่งความสัมพันธ์ทีละขั้น จนในที่สุด เราเองก็จะเหลือเพียงสะพานที่ขาดกลางทาง ลองกลับมามองชีวิตของเราเอง เคยไหมที่เราเผลอพูดอะไรบางอย่างออกไป โดยคิดว่าเพียงเป็นคำล้อเล่น แต่ในใจของอีกฝ่ายคำนั้นกลับฝังลึกเหมือนรอยมีด เคยไหมที่เราคิดว่าการเตือนคือความหวังดีแต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ออกมาจากปากเราเต็มไปด้วยอคติและความไม่เมตตา
เสียงสะท้อนที่เกิดขึ้น จึงไม่ใช่เพียงเสียงจากคนอื่นเท่านั้น แต่คือเสียงจากใจเราเองด้วย ทุกครั้งที่เราเถียง ทุกครั้งที่เราปกป้องตัวเองเกินไป หัวใจเราก็ถูกปิดกั้นด้วยเช่นกัน ปิดกั้นไม่ให้ความสงบเข้ามา ปิดกั้นไม่ให้ความเมตตาเติบโต ในทางธรรม การสังเกตเสียงสะท้อนจากใจตนเอง คือก้าวแรกของการตื่นรู้ เพราะเมื่อเราหยุดฟังใจ เราจะได้ยินความจริงที่ถูกกลบด้วยเสียงของอัตตา เราจะเห็นว่าที่แท้แล้ว สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่คนอื่นที่ไม่ฟัง แต่คือเราที่ไม่เคยเปิดใจฟังเขาเลย หากสุนัยกล้าที่จะนั่งเงียบๆ แล้วหันกลับมาฟังหัวใจตนเอง จะได้ยินเสียงเล็กๆที่พูดว่า เจ้าเหนื่อยแล้ว เจ้าไม่ได้สุขอย่างที่คิด เสียงนั้นไม่ดัง แต่จริงยิ่งกว่าทุกเสียงที่เคยได้ยิน เพราะมันคือเสียงแห่งปัญญา ที่รอให้เขายอมรับความจริง ดังนั้นจงอย่าปล่อยให้ใจเราถูกปิดกั้นด้วยการเพ่งโทษผู้อื่น แต่จงเปิดใจฟังเสียงสะท้อนจากข้างในอย่างซื่อสัตย์ แล้วเราจะพบว่า ความเงียบที่แท้จริงไม่ใช่ความโดดเดี่ยว แต่คือประตูที่เปิดสู่ความสงบ
จนมาถึงวันหนึ่ง วันที่เหมือนเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตของสุนัย วันนั้นเขาได้รับมอบหมายงานสำคัญ เป็นงานที่ต้องส่งภายในเวลาที่กำหนด ทุกคนต่างคาดหวังว่าเขาจะทำได้อย่างดี แต่แล้วความผิดพลาดก็เกิดขึ้น สุนัยเผลอลืมตรวจเอกสารบางส่วน ข้อมูลที่ส่งไปผิดพลาด และทำให้ทีมต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ความเสียหายครั้งนั้นไม่ได้เล็กน้อย เพราะมันกระทบต่อคนทั้งทีม ทุกคนต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้น ต้องอยู่ดึก ต้องช่วยกันแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง ไม่ใช่แค่ความผิดพลาด หากแต่คือความเงียบของทุกคน ไม่มีใครตำหนิสุนัย ไม่มีใครเอ่ยปากว่าเธอผิด พวกเขาเพียงก้มหน้าทำงาน แก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่แม้แต่จะสบตากับเขา และในขณะนั้นเอง สุนัยรู้สึกเหมือนยืนอยู่หน้ากระจกที่แตกละเอียด เขาเห็นชัดเจนว่าความผิดเกิดจากเขา แต่กลับไม่มีใครพูด ไม่มีใครดุด่า เพราะทุกคนชินแล้วกับการที่เขาไม่เคยยอมรับผิด เหมือนกับว่าพวกเขาไม่คาดหวังจะได้คำว่าขอโทษจากปากของเขาอีกต่อไป มันเป็นความเจ็บปวดเงียบๆที่บีบหัวใจยิ่งกว่าคำตำหนิใดๆ เพราะคำตำหนิยังแปลว่า คนอื่นยังอยากให้เราแก้ไข แต่เมื่อไม่มีคำตำหนิ นั่นหมายความว่า เขาหลุดออกจากใจของคนเหล่านั้นไปแล้ว นี่คือวันที่กระจกแตกต่อหน้า วันที่ทำที่เขามองเห็นเงาของตนเองอย่างไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ความจริงที่เขาหลีกหนีมาตลอด ความจริงที่เขาเอาแต่โยนความผิดให้คนอื่น วันนี้กลับสะท้อนออกมาชัดเจนว่า แท้จริงแล้ว เขาเองคือผู้สร้างปัญหา พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนโง่เห็นคนอื่นผิดเสมอ แต่ไม่เห็นโทษของตนเอง สุนัยเริ่มเข้าใจความหมายของคำนี้อย่างลึกซึ้งเป็นครั้งแรก เขาเคยคิดว่าตนเองคือผู้ชี้ถูกผิด แต่แท้จริงแล้ว เขากลายเป็นตัวอย่างของความโง่เขลาโดยที่ไม่รู้ตัว ในความเงียบที่กดดันนั้น สุนัยรู้สึกเหมือนยืนอยู่คนเดียวท่ามกลางผู้คน เขาอยากจะพูดคำว่าขอโทษ แต่คำคำนั้นกลับติดค้างอยู่ที่ลำคอ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ว่าตนเองผิด แต่เพราะเขาไม่เคยฝึกใจให้ยอมรับความผิดมาก่อน เหมือนกระจกที่ถูกฝ้าบังมานาน เมื่อถึงวันที่แตกละเอียด เงาของตนเองจึงปรากฏชัดเจนจนไม่อาจหันหนีได้อีกต่อไป สุนัยเห็นความดื้อรั้น เห็นความยึดมั่น เห็นความภาคภูมิใจที่กลวงเปล่าในใจของเขาเอง นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า การเอาแต่จับผิดคนอื่น มันทำให้เขาได้อะไรกลับมาบ้าง นอกจากความโดดเดี่ยว นอกจากกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างเขากับคนรอบข้าง พระพุทธเจ้าสอนว่า ความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งเลวร้ายที่สุด แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือการไม่ยอมเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น เพราะความผิดพลาดสามารถเป็นครูได้ หากเรากล้ายอมรับ แต่จะเป็นโซ่ตรวนหากเราปฏิเสธ และในวันนั้นเอง สุนัยเริ่มรู้สึกว่า บางทีถึงเวลาแล้วที่เขาต้องยอมรับว่า เขาเองก็มีข้อบกพร่องเหมือนกัน เขาเองก็ไม่ใช่ผู้สมบูรณ์แบบ การยอมรับไม่ได้ทำให้เขาเล็กลง แต่กลับทำให้เขาเริ่มเห็นหนทางที่จะเติบโต วันที่กระจกแตก จึงไม่ใช่วันแห่งความพังพินาศเพียงอย่างเดียว แต่เป็นวันแห่งการเปิดโอกาส ให้เขาได้มองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจ และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง
หลังจากวันที่กระจกแตก ใจของสุนัยเริ่มสั่นไหว เขาไม่อาจหลอกตัวเองได้อีกต่อไป แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอย่างไร
จนวันหนึ่ง เขาได้พบกับพระชรารูปหนึ่ง ที่นั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พระรูปนั้นไม่พูดอะไรมาก เพียงแค่ยิ้มอ่อนๆ และมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา สุนัยก็พยายามจะเล่าเรื่องราวความทุกข์ ความผิดพลาด ความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ในใจ แต่พระชราเพียงพยักหน้าเงียบๆ ฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ความเงียบในครั้งนั้น กลับกลายเป็นคำสอนที่ลึกซึ้งที่สุดสำหรับสุนัย เขาไม่เคยเจอใครที่ไม่ตัดสิน ไม่รีบแทรก ไม่รีบชี้ถูกผิด แต่กลับเลือกที่จะเงียบ ฟัง และปล่อยให้ความจริงปรากฏขึ้นมาเอง บทเรียนจากความเงียบคือการสอนให้ใจของเขาได้ฟังเสียงตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อไม่มีเสียงตำหนิจากคนอื่น เมื่อไม่มีการจับผิดจากภายนอก เขาจึงได้ยินเสียงเล็กๆในใจที่บอกว่า เจ้าคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของเจ้าเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าคำพูดที่ประเสริฐที่สุด บางครั้งไม่ใช่คำพูดเลย แต่คือความเงียบที่ประกอบด้วยสติและเมตตา เพราะความเงียบนี้ไม่ใช่ความเงียบของความเฉยเมย แต่คือความเงียบที่ทำให้ผู้ฟังได้หันกลับมาสนทนากับใจของตนเอง สุนัยนั่งนิ่งอยู่พักใหญ่ ยิ่งพระชราไม่พูด เขาก็ยิ่งได้ยินเสียงในใจตนเองชัดขึ้น เขาเห็นภาพความผิดที่เคยทำ เห็นน้ำเสียงแข็งกร้าวที่เคยใช้ เห็นแววตาของคนรอบข้างที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง และทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดจากใคร แต่เกิดจากเขาเอง ความเงียบครั้งนี้จึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นเหมือนกระจกใสที่สะท้อนให้เห็นตัวตนที่แท้จริง เป็นกระจกที่ไม่ได้ทำให้เจ็บปวดเหมือนครั้งก่อน แต่กลับทำให้เขากล้าที่จะยอมรับ บทเรียนสำคัญที่สุนัยได้รับคือ การฟังไม่จำเป็นต้องตอบโต้เสมอไป การฟังไม่จำเป็นต้องหาทางเอาชนะ แต่การฟังที่แท้คือการเปิดใจรับความจริง ไม่ว่ามันจะทำให้เราสบายใจหรือไม่ก็ตาม และความเงียบของพระชรา ก็เหมือนการสอนว่า บางครั้งเราต้องปล่อยให้ใจได้พักจากเสียงวุ่นวาย เพื่อให้ได้ยินเสียงปัญญาที่ซ่อนอยู่ภายใน เสียงที่บอกว่า ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ที่คนอื่น แต่อยู่ที่ตัวเรา หากเรายังมัวแต่จับผิดผู้อื่น ใจเราก็จะเต็มไปด้วยเสียงตำหนิที่ไม่รู้จบ แต่หากเราหยุด และเงียบอย่างมีสติ เราจะเริ่มเห็นว่า ความสงบแท้จริงอยู่ตรงหน้าเสมอ เพียงแต่เรามองข้ามไป สุนัยเริ่มเข้าใจว่า การเงียบไม่ใช่การแพ้ แต่คือการชนะใจตัวเอง การเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าที่จะไม่ปล่อยให้อัตตาควบคุมเราอีกต่อไป และจากวันนั้นเป็นต้นมา เขาจึงเริ่มฝึกที่จะฟังมากกว่าพูด เริ่มเงียบในเวลาที่ใจร้อน เริ่มหันกลับมาสนทนากับใจของตนเอง และในความเงียบนั้นเอง เขาก็เริ่มพบแสงแห่งความสงบ ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน
หลังจากที่สุนัยได้เรียนรู้จากความเงียบของพระชรา ใจของเขาก็เริ่มอ่อนลง ไม่แข็งกระด้างเหมือนแต่ก่อน เขาเริ่มเห็นเงาของตนเองชัดขึ้น และเริ่มกล้าที่จะยอมรับว่า ที่ผ่านมา เขาเองคือผู้ที่สร้างความทุกข์ให้กับคนรอบข้าง และสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง การยอมรับไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหัวใจของคนเรามักจะถูกปกคลุมด้วยความกลัว กลัวว่าจะเสียหน้า กลัวว่าจะถูกดูถูก กลัวว่าการยอมรับความผิดจะทำให้เราดูเล็กลงในสายตาคนอื่น แต่ในความเป็นจริง การไม่ยอมรับต่างหากที่ทำให้ใจเราติดอยู่กับความมืด ไม่อาจก้าวไปข้างหน้าได้ พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ใดเห็นโทษของตนเอง ผู้นั้นชื่อว่ามีปัญญา การเห็นไม่ใช่เพียงแค่รู้ แต่คือการกล้ายอมรับด้วยใจจริงว่า เราเองก็ยังมีข้อบกพร่อง และนั่นไม่ใช่ความน่าอาย แต่คือโอกาสที่จะปรับปรุง สุนัยค่อยๆเริ่มพูดคำที่เขาไม่เคยพูดมาก่อน คำสั้นๆ ที่เรียบง่าย แต่หนักแน่นที่สุดในชีวิตของเขา คำว่า ผมขอโทษ คำคำนี้ไม่ใช่เพียงการขอโทษต่อคนอื่น แต่คือการขอโทษต่อตัวเอง ที่เคยปล่อยให้ความหลง ความยึดมั่นครอบงำชีวิตมานาน และทันทีที่เขากล้ายอมรับ เขาก็รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ความตึงเครียดที่เคยเกาะอยู่ในใจมานาน ค่อยๆคลายออก เหมือนโซ่ตรวนที่หลุดไปทีละเส้น นี่แหละครับ คือพลังของการยอมรับ เมื่อเรายอมรับ เราไม่ได้แพ้ แต่เราชนะใจตัวเอง เราไม่ได้เล็กลง แต่เรายิ่งใหญ่ขึ้น เพราะใจที่ยอมรับ คือใจที่พร้อมจะเติบโต ในทางธรรม การยอมรับคือการใช้สติส่องกระจกใจ เห็นสิ่งที่เป็นจริง ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากให้เป็นจริง เมื่อมีสติ เราจะรู้ว่าความผิดพลาดเป็นเพียงเหตุปัจจัยหนึ่ง ไม่ใช่ตราบาปที่ติดตัวตลอดไป แต่ถ้าเราปฏิเสธ เราจะอยู่กับความผิดนั้นโดยไม่รู้จบ สุนัยเริ่มเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เขาฟังมากขึ้น พูดน้อยลง เมื่อเห็นข้อบกพร่องของผู้อื่น เขาไม่รีบตำหนิ แต่ย้อนกลับมามองว่า ตัวเองเคยเป็นแบบนั้นหรือไม่ และเมื่อพบว่าใช่ เขาก็ยิ่งเข้าใจ ยิ่งมีเมตตา สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่เพียงสุนัยเท่านั้น แต่คนรอบข้างก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วย แววตาที่เคยหลบเลี่ยง เริ่มหันกลับมามองด้วยความอุ่นใจ บทสนทนาที่เคยเต็มไปด้วยความเงียบ เริ่มกลับมามีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการที่สุนัยไปจับผิดผู้อื่น หรือพยายามทำให้ใครเปลี่ยน แต่เกิดจากเขายอมรับตัวเองก่อน เมื่อเขาเปลี่ยน ใจก็เปลี่ยน และเมื่อใจเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไปด้วย ดังนั้น การยอมรับจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง การยอมรับจึงเป็นก้าวแรกสู่ความเจริญ เพราะผู้ที่ยอมรับได้ คือผู้ที่พร้อมจะเรียนรู้และก้าวไปข้างหน้า
เมื่อใจของสุนัยเริ่มเปิดรับความจริง การยอมรับข้อบกพร่องของตนเองทำให้เขาเห็นชัดขึ้นว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ที่แบกมานานไม่ได้เกิดจากคนอื่น แต่เกิดจากการที่เขามัวไปจับผิดคนทั้งโลก เส้นทางที่สุนัยเดินผ่านมา เต็มไปด้วยร่องรอยของความผิดพลาด ความหลง และการเพ่งโทษคนอื่น แต่ก็เช่นเดียวกับชีวิตของทุกคน เมื่อยังหายใจอยู่ เรายังมีโอกาสเปลี่ยนแปลง ยังมีโอกาสเรียนรู้ จากชายหนุ่มที่เอาแต่ชี้โทษคนอื่น สุนัยได้พบความจริงว่า ที่แท้แล้ว ความเจริญไม่ได้อยู่ที่การทำให้ใครถูกเสมอไป แต่เกิดจากการหันกลับมามองตนเองอย่างซื่อตรง จากคนที่เคยสร้างกำแพงด้วยคำตำหนิ วันนี้เขาเริ่มสร้างสะพานด้วยความเข้าใจ ปลายทางแห่งการเห็นตนเองจึงไม่ใช่การเห็นเพื่อจะกดข่มหรือโทษตัวเอง แต่คือการเห็นเพื่อเรียนรู้ เห็นเพื่อปรับปรุง เห็นเพื่อปลดปล่อยใจให้เป็นอิสระ จากอัตตาและความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้เห็นโทษตนเองย่อมเป็นผู้เจริญ เพราะเมื่อเราเห็นเราก็แก้ได้ เมื่อเราแก้ได้ ใจก็คลาย และเมื่อใจคลาย ความสุขก็ปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องไขว่คว้า สุนัยเริ่มใช้ชีวิตด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น เขามองคนรอบข้างด้วยความเข้าใจ ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบเพ่งโทษ เขามองตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ ไม่หลอก ไม่บ่ายเบี่ยง ทุกๆวันจึงกลายเป็นโอกาสใหม่ ที่เขาได้ฝึกเรียนรู้จากความจริงของชีวิต และสิ่งที่เขาได้พบคือ แท้จริงแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ตรงนี้เอง อยู่ในใจที่รู้จักวางอัตตา อยู่ในใจที่รู้จักยอมรับ อยู่ในใจที่พร้อมเปิดให้เมตตาและปัญญาได้คลิผ่าน ปลายทางแห่งการเห็นตนเองจึงไม่ใช่การไปถึงที่ไหน แต่คือการกลับมาที่ใจของเราเอง กลับมาเห็นอย่างที่มันเป็น ไม่ปกปิด ไม่ปฏิเสธ ไม่หลอกตัวเองอีกต่อไป เมื่อเราเห็นชัดเช่นนี้ โลกทั้งใบก็สงบลง แม้ภายนอกยังเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ แต่ภายในใจกลับเบาและกว้างใหญ่ เหมือนท้องฟ้าที่โปร่งหลังพายุฝน นี่แหละครับ คือความหมายของธรรมะที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ ว่าผู้ที่เจริญไม่ใช่ผู้ที่ไร้ความผิด แต่คือผู้ที่กล้าเห็นโทษตนเอง และใช้โอกาสนั้นเป็นเส้นทางแห่งการก้าวหน้า ขอให้ทุกท่านได้หันกลับมาส่องกระจกใจของตนเอง และเมื่อได้เห็นแล้ว ก็ขอให้ยอมรับด้วยความเมตตาและปัญญา เพราะการเห็นตนเองอย่างแท้จริง นั่นแหละคือปลายทางของการเดินสู่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม